สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเตารีดมินิตัวนี้นะคะที่เราซื้อมา ตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัวไอน้ำนะคะ เป็นตัวธรรมดาค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะ เรามาแกะไปด้วยกันนะคะ ตัวนี้เราตั้งใจจะซื้อมาทำการผ้ากับตัวที่เป็นตะเข็บเล็กๆ แล้วก็พกพา ไป ที่ต่างๆนะคะ เวลาเราไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ เปิดออกมา เป็นสีขาว เราสั่งสีขาวไปแต่ว่าเปิดออกมาก็คือ เป็นขาวที่สวยกว่าที่คิดไว้นะคะ ออกมุกๆด้วยนะคะ ออกขาวมุกเลยนะคะ หน้าเตารีดก็ดูแข็งแรงดีนะคะ ปลั๊กนี่เป็นเหมือนปลั๊กเตารีดตัวใหญ่เลย แต่ว่ายังหาปุ่มปรับระดับไฟไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคู่มือกันก่อนนะคะ หน้าแรกจะมีชื่อรุ่นเป็นภาษาอังกฤษบอกด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นะคะ ว่าจะเป็นแบบไหน เพราะว่าหน้าแรกเราอ่านไม่ออก หน้าสองก็จะเป็นคล้ายๆแจ้งส่วนประกอบมานะคะ ก็จะมีหน้า ที่3นะคะ หน้าที่3ก็จะมีรายละเอียดอะไร ก็ยังอ่านไม่ออกเลยนะคะ หน้าที่4แล้วก็มีหน้าที่5นะคะ ถ้าใครอ่านออกช่วยอ่านด้วยนะคะ มีทั้งหมด5หน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็ใช้งานกับเสื้อผ้าที่เรา จัดใส่กระเป๋าแล้วก็พับไว้แล้ว แล้วก็เอาออกมานะคะ เราจะใช้กับเตารีดตัวนี้นะคะ ลองดูกันนะคะ เดี๋ยว เสียบปลั๊กก่อนเลยนะคะ เสียบปลั๊กทิ้งไว้สักครู่รอให้เขาร้อนนะคะ เนื่องจากเขาไม่มีปุ่มปรับระดับความร้อนให้นะคะ ก็เลยต้องใช้ระบบสัมผัสเอาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูเหมือนร้อนได้ทีแล้ว แผ่นข้างล่างก็จะเป็นแผ่นที่ว่าช่วยให้ความร้อนมีความร้อนได้ดีได้นะคะ แผ่นรองรีด เดี๋ยวเราลองใช้รีดกับเสื้อ ตัวนี้นะคะ ไฟค่อนข้างอุ่นๆแล้ว น้ำหนักเขาจะเบามากเลยนะคะ น้ำหนักเขาจะประมาณ 300ถึง350 กรัมนะคะ อันนี้เป็นน้ำหนักตัวที่เราประมาณเอานะ ตัวเล็กขนาดเท่ามือ เท่าฝ่ามือเราเลยอะ ถ้าเป็นค่าความร้อนเขานี่ถ้าความร้อนถ้าสมมติว่าเตารีดปกติมี5ระดับ ตัวนี้ความร้อนเขาจะมาอยู่ที่ประมาณเกือบ3นะคะเนี่ยค่ะเรียบขึ้นเหมือนกันนะคะ ก็เหมือนว่าพอแก้ขัดได้อยู่เพราะว่าตอนที่เราซื้อมาค่า ราคาเขาคือ175บาทก็คือไม่คาดหวัง แต่ก็ดีเกินกว่าที่หวังไว้นะคะเพราะเขาช่วยให้เสื้อผ้ารีบ เรียบอยู่เหมือนกัน กับเสื้อผ้าที่จะตัวนี้จะบางนะคะสรุปก็คือสำหรับเสื้อนี้คือให้ผ่านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกับผ้าที่หนากว่านี้หน่อยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้เราเสียบปลั๊กค้างไว้เลยนะ เพราะความร้อนเขาจะอยู่คงที่เลยนะคะ ตัวนี้เปิดมาค่อนข้างยับนะคะ ผ้าหนา ก็เหมือนเตารีดปกตินะคะถ้าคือตัวไหนที่เป็นหนักๆอ่ะเขาจะก็กดแล้วก็เหมือนว่าจะเรียบกว่าใช่ไหมตัวนี้ตัวเบาเขาก็เลย ไม่ได้ว่ากดไปวางไปปุ๊บแล้วจะเรียบปั๊บอ่ะต้องย้ำนิดนึงค่ะตัวนี้ก็เรียบขึ้นเหมือนกันนะคะสังเกตดู ตรงกลางก็เรียบขึ้น คือถ้าเกิดว่ามีประมาณ5ดาวอ่ะเราให้เขา 3.5 เลยนะ ก็คือถ้าเทียบกับราคาของเขาคือ175บาทอ่ะก็คือให้ผ่านนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อไปใช้แล้วมีความคิดเห็นยังไงก็แชร์กันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ